มื้อนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตรงกับเดือนทาง อ่า สุริยคติก็คือ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พ.ศ. กับ พ.ศ. นี่ล่ะ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมื้อบุญข้าวสาก ครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา แต่โดนแล้วในเรื่อง บุญในฮีตสองคองสิบสี่ เป็นการเปิดโอกาส ให้ ชาวบ้านได้ทำบุญทำทาน เพื่ออุทิศ ส่วนกุศลไปถึงญาติพี่น้องผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วในอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็เพื่อว่าจะได้สร้างสายสัมพันธ์ระหว่าง พี่น้อง เพราะว่า จะมีการเอาข้าวสากนี่มาแลกกันเนาะ ข้าวสากก็หมายถึงว่าห่อข้าวใหญ่ของอยู่ของกิน ขนมนมเนยต่างๆ ข้าวปลาอาหาร เจ้ามาส่งข้อย ข้อยไปส่งเจ้า แลกเปลี่ยนกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือจะได้ทำบุญ ที่วัด จะได้เตรียมอาหารหวานข้าวไป ให้ถวายพระโดยบ่ได้เจาะจงให้มีการจับสลาก จับสลากองค์ใดจับสลากได้ของญาติโยมผู้ใดก็ไปถวายผู้นั้น อีกส่วนหนึ่งนั่นเป็นห่อข้าวสาก ครับ ซึ่งห่อข้าวสากนี่เป็นลักษณะห่อข้าวน้อยๆ แต่ว่ามี ของหลายอย่างอยู่ในหั้น ของอยู่ของกิน ของหวานของคาวทั้งหลาย ของแปลกๆ ที่เพิ่น ใส่ไว้ในห่อข้าวสาก รวมไปถึงหมากพลูบุหรี่ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหั้น ปิ้งปลาปิ้งกบนึ่งบักอื้อ บักสีดานะครับ หรือว่าแม้แต่ว่า อ่า นึ่งเห็ด จี่เห็ดนี่ก็ใส่เข้าไปนำนะครับ เพื่อใส่เข้าไปในห่อข้าวนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็ห่อนะครับ ลักษณะการห่อก็คือ เอาใบตองมาวางทางยาวแล้วก็เอา ของที่เตรียมที่เป็นข้าวสากนี่วางลงไปแล้วก็เก็บเก็บเก็บติดกัน ลักษณะเอามาเอามาเอาไม้กัดกัด อ่าบ่ให้ สิ่งของพวกนั้นหกออกมา เสร็จแล้วก็เฮ็ดอีกห่อหนึ่งก็เอาประกบกันเป็นคู่คู่ เป็นหยังว่าเฮ็ดเป็นคู่เฮ็ดเป็นคู่ก็เพื่อว่า เวลาเราเอาไป ยาย หรือไปวางตาม อ่า ธาตุหรือว่าบ่อนบรรจุอัฐิของญาติพี่น้องก็สิได้มีบ่อนห้อย หรือว่าห้อยตามต้นไม้จั่งซี้ก็ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือพอพอห้อยแล้วก็มีการ เรียกว่าญาติกันเดะญาติข้าวสากครับคำว่าญาตินี่คือเอาไปแย่งกัน เพื่อที่จะเอาข้าวสากนั้นไป เลี้ยงผีตาแหกคือทุ่งไร่ทุ่งนา อ่าอันนี้คือเป็นส่วนว่า ของบุญข้าวสากเนาะ ก็เล่าสู่กันฟัง มีเรื่องที่ได้เขียนไว้แต่โดนแล้วเรื่องการเตรียมข้าวสากก็สิ อ่านสู่พี่น้องฟังจักหน่อยเนาะ บักหล้าคำนิลไปไสล่ะแม่สู พ่อถามหาคำนิล ขณะที่พ่อกำลังผ่าหมากบก เพื่อบรรจุลงในห่อข้าวสาก ข้อยให้ลูกไปขอหมากสีดานำน้าจัน ข้อยเห็นต้นหนึ่งอยู่หัวมองนั่นสุกหลายอยู่ เจ้ามีหยังสิใช้ลูกติ แม่ถามคืน บ่ดอก บ่มีหยังหลาย ว่าสิให้มันมาพันกอกยาช่วย คำนิลที่กำลังปีนเก็บหมากสีดาอยู่ก็ได้ยินเสียง พ่อกับแม่คุยกันชัดเจน เพราะว่าต้นฝรั่งหรือต้นบักสีดาที่คำนิลกำลังปีนเก็บอยู่นั่น อยู่แค่ฟาก รั้วบ้านใกล้ๆเท่านั้นเอง คำนิลกลับมาพร้อมกับหมากสีดาสุก โอ้ เทิงลูกดิบนำ เคิ่งกะตา พอคำนิลมาถึงพ่อก็สอนวิธีม้วนกอกยาให้คำนิลเบิ่งแล้วก็ให้เฮ็ดตาม บ่โดนคำนิลก็เฮ็ดเป็น จนพ่อพอใจว่าคำนิลม้วนกอกยาเป็นแล้ว แม่เตรียมข้าวของที่จะ ใส่ลงไปในห่อข้าวสากมีหลายอย่าง เทิงของคาวของหวาน คำหมากกอกยา เอ่อ เป็นต้นว่าข้าวสุก ปลารสปิ้ง กบปิ้ง พริก เขือ เกลือ ปลาแดก กอยนึ่ง หมากอึนึ่ง คลุกกับน้ำตาล หมากบก น้ำอ้อย โอ้ย หลายอย่าง แม่กับเอื้อยซอยกันหยิบของหวานของคาวอย่างละนิดอย่างละหน่อย และทุกอย่างที่เตรียมไว้แล้วก็วางลงในใบตองกล้วยที่เตรียมไว้ เมื่อครบเบิดทุกอย่างแล้วก็พับตองห่อเข้ามาหากันเก็บริมตองให้เรียบร้อย ก่อนที่สินำ อ่า ไม้ไผ่ อ่า มากัดหัวกัดท้าย ลงไปเสร็จแล้ว ก็ได้ห่อหนึ่ง ห่อสอง ห่อสาม ห่อสี่ ห่อห้า ห่อหก จนไปฮอดห่อสิบ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ นำมากลัดติดกันเป็นคู่ๆได้ข้าวสากห้าคู่พอดี บักหล้ากับอีนางไปนำแม่ อีนางที่ซอยแม่หิ้ว ของถือของถือกะต่าก็ได้ แม่แบ่งหน้าที่ให้ลูกสาวกับลูกชาย สำหรับ ถือของเข้าไปในศาลาเพื่อถวายข้าวสาก แม่ว่า บักหล้าสิซอยเอื้อยก็ได้ แต่ยามพระเทศน์ลงคันได้ยินเสียงฆ้องดังมุยมุยให้ฟ้าวลงมาญาดข้าวสาก ของไผก็ได้ ญาดให้ได้หลายหลาย แม่สิเอาไปยายให้ แม่ตาแหกพ่อตาแหกอยู่นาเฮา ที่เพิ่นเบิ่งแยงข้าวในนาของเฮาให้เขียวงาม สิได้ออกฮวงออกเม็ดดกดกหลายหลายเตรียมลานเฮาล่ะปีนี้ นอกจากสิเตรียมข้าวสากแล้ว แม่กับเอื้อยก็ยังมี ของอีกหลายอย่างที่ต้องเตรียมอีก คือแม่นสิต้องจัดของอยู่ของกินให้เอื้อยไปส่งบ้านพี่บ้านน้อง และคนที่สนิทชิดเชื้อเป็นญาติ อ่า เป็นญาติกันหรือบ่เป็นญาติก็ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็สิเตรียมไว้สำหรับฝากคืนให้คนที่เขาเอาของมาฝาก บุญเดือนสิบนี้นอกจากสิได้กินอาหารพิเศษที่ครอบครัวเฮ็ดเองแล้ว คำนินก็ยังสิได้กินของแซ่บๆที่เรือนอื่นนำมาฝากคือกัน แม่กับเอื้อย ยังเตรียมอาหารหวานคาวไปร่วมทำบุญถวายพระที่วัดอีกนำ คำนินตื่นเต้นและใจจดใจจ่อ ที่สิได้ไปร่วม ไปร่วมในงานบุญ ที่สิมาฮอดในเช้ามื้ออื่นนี้ คำนินคิดอยู่ในใจว่า มึงเถอะวะ บักสี รับรองมึงยากบ่สู้กูดอก บักคำนิน <laughs> ซะอย่างกูต้องเก่งกว่าบักสี